สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผมกับบรรยากาศ ฝนตกนะครับหมอก ยามเช้านะครับผมต้องบอกว่าอากาศสดชื่นมากนะครับ วันนี้นะครับก็พา เอฟ ซี นะครับมารับชม พลายเอกนะครับ ชื่อเล่นนะครับพลายเอกชื่อจริงก็ชื่อพลายบุญยืนนะครับ นี่ <coughs> ก็เป็นช้างมีงาสองข้างนะครับแต่งาอีกข้างหนึ่งน่าจะ หลุดไปนะครับ หลุดไปนะครับผม <coughs> ก็เป็นช้างที่ซื้อมานะครับเชือกนี้นะครับก็ไม่ได้เกิดที่นี่ ซื้อมาก็มีงาข้างเดียวอย่างนี้นะครับผม เนี่ย เป็นช้างที่ค่อนข้างตัวเล็กหน่อยนะครับ สวัสดีครับลุง
ครับผม
โอ้ฝนตกนี่ทุกวันเลยเนาะที่นี่เนาะเป็นไงบ้างตอนนี้ ดีเหรอ
คือ ไปฮะ
ร่างกายสุขภาพดีเนาะ <laughs> บอกเลยว่าที่ปางเราฝนตกทุกวันนะครับผม ทั้งกลางวันทั้งคืนนะครับผมเมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตกแต่เช้าเลยนะครับ เมื่อคืนก็ตกนะครับผม ตรงนั้นก็มีพี่ควานนะควาน พายน้อยของเราตัดหญ้านะครับลุง ตัดหญ้าให้ช้างตัวเอง โอ้โหบุญยืนนี่แบบ นิ่งเลยนะ อาบน้ำนี่นิ่งเลยเนาะ โอ้โห ดูครับ ตั้งใจอาบมากเลยนะครับผม คือไม่ดิ้นไม่ตวงเลยนะ ลองดูขาดีครับพระพระพระเพียบดีครับผม นิ่งมากเลยนะครับ พลายเอกของเรานะครับผม <laughs> ตัวเล็กครับเขาเป็นช้างที่ตัวเล็ก ท่านอนเขาดิ เป็นช้างพลายที่ตัวเล็กมาก <coughs> ไม่มีแปลงนะครับผมอ่า ถ้าแปลงไม่ไหนมดอะลุงวะแปลง แปลงคัดไม่ไหนมดวะ
เอาไปคัดมาหาแล้วนะเด็ก
เออให้ไหลไปต้ยน้ำเนี่ย
เอาไว้ที่ห้อง เอาไว้นะ
มีแปลงก็หายตลอดเลย
เอาแล้วเขาเอาไว้ที่
มีไม่ได้นะครับผม
ไว้ในนี้นะ
อืม เคยมีแปลงนะครับที่นี่เขาเอาไว้แปลง อ่าตลอดนะครับผมแต่ก็หายตลอดนะครับก็ ต้องใช้กันแล้วครับผม <laughs> นี่ โอ้นิ่งมากเลยนะดูดิ ถ้าเป็นช้างเชือกอื่นนี่คง ลุกแล้วนะฮะอันนี้ไม่ลุกเลยนะนอนนิ่งเลยนะครับผมพระเอกของเรา สงสารมือลุงเหลือเกินนะ <laughs>
เอาเอ๊ะ เรียน เอ๊ะ เอ๊ะ
อ่ะลุกแล้ว <laughs> พายเอกนะครับผม พายบนยืน โอ้วันนี้จะอาบน้ำท่วมไหมเนี่ยดู ฝนก็ตกนะครับผมนะ ควานเขาให้นอนลงอีก ยังอาบไม่เสร็จนะควานเขาบอก โอ้ <laughs> เร็วๆหน่อยพี่ควาน บุญยืนไม่ไหวแล้ว นี่ดูเขาทำท่าดิเป็นช้างที่ เอ่อน่ารักนะครับผมบุญยืนเรา นิสัยดีนะครับนิสัยดี
เอา
ดูดิ
เอามา
ไม่สูงนะครับเป็นช้างที่ไม่สูง เป็นช้างที่ค่อนข้างที่เอ่อ เร็วนะครับ <laughs> ไอ้ควานต้องเรียกมาละ บุญยืนจะไปแล้วนะครับผมนะ นี่ ไอ้ควานก็นี่จะอาบน้ำแบบ โอ้โหดูนะบางทีเราอาบน้ำน้ำนานนะครับช้างก็ขี้เกียจนะ เขาขี้เกียจจะนอนลงนะ ช้างทุกเชือกอะเวลาอาบน้ำเขาขี้เกียจนอนถ้านอนนานๆเขาก็ เมื่อยเหมือนเราแหละครับผมเวลาเรานั่ง สมาธิอะไรประมาณนี้ถ้าเราไม่เคยนั่งนานๆนะ ต้องอาบดีๆนะครับผม ไม่ได้นะฮะควานก็ต้องนั่งนะนั่งคอหน่อย นี่ ลงฉีดแหละฉีดเอี้ยฉีดเอี้ยกำหัวสายยางอ่ะเออ เอออากะมันจะได้ออกหมดหมดอ่ะ ให้ลุงเอาแบบฉีดอ่ะมันบอกออกจะออกจะได้ คุณลุงเขา ก็จะเชี่ยวชาญเท่าไหร่ในการอาบน้ำ <laughs> น้ำแรงนะครับแต่ ลุงเขาไม่ใช้แบบ มือกดตรง หัว หัวสายยางนะจะได้แรงกว่านี้นะในแบบนี้เออนั่นแหละ นี่นะครับผม เออเปลี่ยนท่านอนดูดิท่านอนน่ารักมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้
เพราะลุงเอ้ย อาบน้ำ อีปอละ เมินแล้วไป <laughs> เออ
โล โล
เป็นช้างโบราณนะครับเป็นช้างโบราณหน่อยเชือกนี้ คือทำอะไรไม่ได้นะครับเวลาขึ้นก็ เอาหัวลงอย่างเดียวนะครับเขาเรียกว่าดำหัวนะครับ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปไหนนี่ ไปเอาหญ้า โอ้โหหล่อเลยนะ นี่นะครับ ลุงชื่อยังลืมอ่ะ
ลูกลูกติ๊ก
เอาลุงติลุงติ ขอบคุณครับลุงติอ่าไปแล้วนะครับ นี่ เดินสง่างามเลยไปกินหญ้าต่อเนาะ หญ้ามีไหนบนวะ อ๋อนี่ครับ
เออไม่เดียวอ่ะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวป่ะ ครับนี่พายบุญยืนนะครับผม อ่ะเราก็ไม่ตามไปแล้วดีกว่านะครับผม วันนี้มาให้เห็นกัน เฮ้ยกวางขึ้นนะฮะ ขึ้นยังไง แน่ขึ้นอย่างเท่เลยนะ <laughs> นอนให้ขึ้นเลยเนาะ อ่านได้มาได้เนาะ <laughs> ลุงยิ้มเลย โอเคนะครับต้องบอกว่าปางเราเดี๋ยวนี้ ควานช้างครับหรือว่าช้างก็ลำบากกันนะครับเนื่องจากฝนตกนะฮะทุกวันเลย นะครับ เล่นตกทุกวันเลยครับแดดไม่ออกเลยนะ โอ้โหนะครับนี่ครับไปบนยืนไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับโอเคนะครับผมก็มาอยู่กับพลายบุญยืนนะครับเมื่อกี้ควานเขาไปเอาหญ้ามาแล้วนะครับผม ก็มาผูกกินหญ้าตรงนี้นะครับผมนี่ <laughs> ก็เป็นช้างที่รูปร่างไม่ใหญ่ครับเล็กครับ แล้วก็ไม่สูงนะครับน่าจะเมตรกว่านี่แหละนะครับผม พลายบุญยืนนะครับเป็นช้างที่ นิสัยดีนะครับผมนิสัยดีนะครับ สวยนะครับผมสวยน่ารักนะครับเป็นช้างที่ ตัวเล็กครับดูน่ารักมากนะครับผม ควานเขาอ่ะ ควานไปเอายานะครับผม บอกว่าพลายบุญยืนเราเป็นแผลนิดหน่อยนะครับก็ ไปเอายาที่โรงหมอนะครับเดี๋ยวจะมาทาหน่อยนะครับผม ก็มาทาทุกวันนะครับผมนี่ ก็อ้วนอยู่นะครับผมนะตัวเล็กนะครับ กินหญ้าดีอยู่นะครับผมนี่ดูการกินนะครับ เคี้ยวดูการเคี้ยว นี่ เคี้ยวอร่อยนะครับเคี้ยวอร่อย ดูบุญยืนกินครับพลายเอกของเรานะครับ พลายบุญยืนนะครับผมนี่ช้างงาเอกงาเดียว อ่ะ เมื่อก่อนเคยมีสองสองงานะครับผม งาเขาหลุดนะครับผมน่าจะหลุดนะฮะ ประวัติเราไม่ค่อยรู้นะเป็นช้างที่ซื้อมา มาใหม่นะครับผมมาอยู่ที่นี่ประมาณห้าหกปีนะครับ ถือว่าไม่ ไม่ได้เกิดที่นี่นะครับประวัติไม่รู้นะครับผม ดูกินหญ้านะครับก็อายุเยอะอยู่นะครับเชือกนี้ ห้าสิบกว่าๆแล้วอายุเท่าไหร่แล้วห้าสิบกว่าๆแล้วอ่ะ
อายุเอ่อสี่สิบห้าปีเลยครับ
อ๋อสี่สิบห้าปีเหรอ
ครับผม
ไม่ถึงห้าสิบนะครับ หน้าตานี่แบบโอ้โห ครับ อ่าควานเขาตอนนี้ ให้ยาให้บุญยืนหน่อยนะครับผม ไปที่ไหนลุง
ฮะนี่เนี่ย
ที่ขาเลยเหรออ๋อที่มันล้มมันนะเหรอ
เอ๊ะ เออ มันคือถูกแล้ว
อ๋อ
เก่งเอา
ล้มนะฮะนี่ควานเขา เอายาใส่หน่อยอ่า
เอา เอ๊ะ
บุญยืนโอ้โหมีเสียวมีเสียว เดี๋ยวก็หายก็คลายนิดหน่อยเนาะ
เอา
<laughs> อันตรายอยู่ บุญยืนเราไม่ยอมนะ นี่
เอาเอา
บุญยืนไม่ยอมค่อยๆเข้านะลุงเด้อเดี๋ยวหนีบหนีบขาเด้อหนีบตัวเก่า ห้าเด้อมันหนักนะ <laughs>
เอา
นี่ แผลนิดเดียวเองนะครับผมแผลเป็น เป็นแผลนิดเดียวฮะนี่ควานเขาต้องมีวิธีนะลูบๆก่อน
เอาเอา
ลูบๆ
เอาไป
จืบเอานะครับ <laughs> ได้แล้วเรียบร้อย
ร้อยครับ
เรียบร้อยนะครับตามทินเจอร์นะครับนี่ ใส่ทินเจอร์นะครับ เป็นแผลเนาะหายหายแล้ว
หายแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
หายแล้วเหรอ เนื้อนิดเดียวอ๋อ
ครับ
มันล้มหมดแล้วอ่ะ ตีมสไลด์ลงดอยนะเหรอ
ฮะ
สไลด์ลงดอยเหรอ
ใช่มันถูกใส่ นี่ก็ได้
อ๋อ
ไปอะไรมัน ใส่กิ่งไม้ครับ
อ๋อกิ่งไม้เหรออ๋อ นี่นะครับ ไปผูกบนดอยนะครับเป็นแผลตรงที่เข่าแต่ก็ ควานบอกว่าทำยาใส่ยาทุกวันนะแล้วก็ น่าจะใกล้หายแล้วนะครับผม แผลไม่บวมแล้วนะครับไม่มีบวม คือยังเป็นแผลเป็น แผลนิดหน่อยเองนะครับผมนี่ก็พระเอกของเรานะครับผมบุญยืนนะครับ ก็วันนี้ฝนตกนะครับก็ยัง สำหรับช้างก็ยังกินหญ้าได้เสมอนะครับคือเขาก็ต้องกินนะครับผม เราเป็นควานนะฝนตกก็ต้องดูแลเขานะลำบากแค่ไหนก็ต้องดูแลนะครับผมนี่นะฮะ วันนี้ก็พา เอฟ ซี มาชมนะครับพลายบุญยืนหรือพลายเอกของเรานะครับผม หน้าตารูปร่างหล่อนะครับไม่แพ้ ไม่แพ้เชือกไหนเลยนะครับผมดูนะครับ ก็หล่ออีกแบบหนึ่งนะ ก็อยู่ฝั่งนู้นหล่อเลยนะครับ อยู่ฝั่งนี้ก็เป็นอีกเชือกหนึ่งเลย เพราะว่ามีงาข้างเดียวนะ ดู โอ้โห นะครับผม หล่อครับหล่อ โอเคครับ พลายเอกหรือพลายบุญยืนนะครับผม สี่สิบห้า ปีนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ